สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มาพบกับผมช่าง M Smart Zone นะครับรับซ่อม iPhone iPad MacBook ปิ่นเกล้ากันอีกนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการนะครับ Hard Reset นะครับเครื่อง iPhone ของเราที่มีอาการค้างรวนนะครับ เพี้ยนจากซอฟต์แวร์นะครับย้ำนะครับคือที่เกิดจากซอฟต์แวร์ นะครับถ้าเป็นที่ฮาร์ดแวร์นะฮะเราทำ Hard Reset เครื่องก็จะไม่ดีขึ้นนะครับก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับอันนั้นต้องไปปรึกษานะครับช่างอีกทีหนึ่งนะฮะหาวิธีแก้สำหรับวันนี้นะครับตัวเครื่องที่เราจะมาสาธิตการ Hard Reset ก็คือ iPhone 11 นะครับสำหรับเครื่องที่จะทำ Hard Reset แบบนี้ได้นะครับก็ต้องเป็น iPhone 8 ขึ้นไปนะครับจนถึงรุ่นใหม่นะปัจจุบันนี้ก็คือ 12 Pro Max นะครับวันนี้นะครับเราจะมาสาธิตนะครับ กรณีไหนนะครับที่เราจะทำการ Hard Reset แล้วเครื่องจะหายนะครับถ้าเกิดจะปกติถ้าเกิดจาก ซอฟต์แวร์นะครับก็คือเครื่องขึ้น Apple ค้างนะครับไม่สามารถบูตเข้าหน้าเมนูได้นะครับ ค้างเป็นรูป Apple อยู่นานเลยนะครับขึ้น USB ค้างที่เกิดจากซอฟต์แวร์นะครับหรืออาการรวนของหน้าจอนะครับ สัมผัส Assistive Touch ได้ไอตัวกลมๆเนี่ยนะครับลูกกลมๆหน้าจอเนี่ยสัมผัสได้ทั่วจอเลยไหลลื่นเลยนะครับแต่เวลาเข้ามาปั๊บเนี่ยไม่สามารถกดตัวเลขอะไรได้นะฮะกดอะไรไม่ได้เลย นะครับหรือว่าจอมืดนะครับเครื่องติด DFU อยู่นะฮะหรือว่า มันไม่ติดอันนั้นเราก็ไม่อาจทราบได้นะครับลองทำ Hard Reset แบบนี้ดูก่อนก็ได้นะครับเผื่ออาจจะติดนะครับไม่เสียหายนะฮะ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาทำ Hard Reset นะครับ iPhone 11 นะครับเราลองทำกันดูนะครับตามผมไปเลยนะฮะทำตามเลยนะครับเราจะใช้ทั้งหมดก็คือ3ปุ่มก็คือเร่งเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็ สวิตช์ปิดเปิดนะครับขั้นตอนแรกนะครับ กดนะครับสวิตช์ เร่งเสียงนะครับ1ครั้งลดเสียง1ครั้งกดแล้วปล่อยนะครับแล้วก็สวิตช์ปิดเปิดเครื่องนะครับค้างไว้ นะฮะรอจนกว่าหน้าจอดับนะครับ รอจนกว่าหน้าจอดับเรากดค้างไว้นะครับหน้าจอดับแล้วยังไม่ต้องปล่อยสวิตช์ปิดเปิดนะครับ รอจนกว่า ขึ้นรูป Apple นะครับค่อยปล่อยสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ตรงนี้ก็คือเรากดแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ปล่อยแบบเมื่อกี้นะครับ แล้วทีนี้เราก็รอนะครับรอให้ iPhone ของเราบูตเข้าหน้าเมนูขึ้นมานะครับสำหรับเครื่อง Apple ค้างถ้ามันทำขั้นตอนนี้แล้วมันยังเกิดขึ้น Apple ค้างอยู่นะครับ ยังไม่หายนะครับ อันนั้นก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งคือต้องไปเข้า Recovery นะครับ เข้า iTunes นะครับ หรือเข้า DFU นะครับ เพื่อที่จะทำการ restore นะครับ ก็คือสั่งไฟล์เข้าไปซ่อมแซมนะครับ ก็คือ restore เครื่องนั่นเองนะครับ อีกขั้นตอนหนึ่งเมื่อ restore แล้วไม่หายนะครับ step ต่อไปคือ restore แล้วไม่หาย มันก็จะฟ้องว่า error 4014 4013 error 9 error -1 อะไรพวกนี้นะครับ error 14 อย่างเงี้ยนะฮะ มันก็จะบอกเป็นโค้ดขึ้นมา นั่นหมายถึงฮาร์ดแวร์ตัวใดตัวใดเสียนะครับ อันนั้นก็คือจะอยู่ในหน้าที่ของช่างฮาร์ดแวร์อีกนะครับ อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ในกรณีนี้คือเราทำ hard reset นะครับ เมื่อเราทำ hard reset เสร็จปุ๊บเนี่ยหน้าจอนะครับ สามารถบูตเข้าหน้าจอนี้ได้แล้วนะครับ เราก็ลองมา test ดูนะครับ ว่าเครื่องหายรวนไหมนะครับ กดได้เหมือนเดิมลื่นเหมือนเดิมนะครับ รูป Apple ค้างหน้าจอสามารถเข้าเมนูได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เครื่องรวนๆนะครับ กลับมาใช้งานได้ปกติก็แสดงว่ามันเป็นที่ซอฟต์แวร์นะครับ อันนี้ก็สามารถ hard reset เองได้ที่บ้านนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ หากไม่หายนะครับ ก็จะไปอยู่ในขั้นตอนของการเข้า Recovery นะครับ เข้า iTunes หรือเข้า DFU แล้วก็สั่ง Format นะครับ สั่ง Flash หรือสั่ง Restore นะครับ ความหมายเดียวกันนะครับ อันนั้นเดี๋ยวไปว่ากันในคลิปต่อไปนะครับ อันนี้คลิปนี้คือเป็นการ Hard Reset เบื้องต้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับ ถ้าชอบนะครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Smart Zone รับซ่อม iPhone iPad กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ